บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกันยายน 2567 รายการที่ 1 วงเงินซื้อสินค้าคนละ 300 บาท รายการที่ 2 วงเงินค่าเดินทางรถโดยสารและเรือโดยสารสาธารณะคนละ 750 บาท ใช้รวมได้หมดทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัด รายการที่ 3 วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อรอบ 3 เดือน รายการที่ 4 วงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกินครัวเรือนละ 315 บาท ซึ่งต้องใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์ 315 บาท รายการที่ 5 วงเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกินครัวเรือนละ 100 บาท ซึ่งต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ 315 บาท ก็จะได้รับส่วนลด 100 บาท รายการที่ 6 เงินพิเศษผู้พิการคนละ 200 บาท โอนเข้าทุกวันที่ 20 ของเดือน เข้าบัญชีธนาคารอะไรก็ได้ที่ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก หรือมอบอำนาจให้โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของบุคคลใกล้ชิดที่ระบุชื่อไว้ก็ได้ และรายการที่ 7 เป็นเงินพิเศษสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ได้สูงสุดคนละ 300 บาท โอนเข้าบัญชีช่วงวันที่ 11 12 13 กันยายนนี้ เข้าบัญชีธนาคารอะไรก็ได้ที่ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถนำบัตรประชาชนไปติดต่อสอบถามได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ